สวัสดีค่ะ เรามานำเสนอกล้องติดรถยนต์รุ่น DV เก้าหนึ่งแปดหนึ่ง นะคะ ตัวนี้แถมฟรีสายชาร์จในรถยนต์และกล้องติดหลังรถยนต์พร้อมสายต่อค่ะ และยังมีคู่มือการใช้งานอุปกรณ์พร้อมฐานติดกล้องให้ด้วยนะคะ ให้ความละเอียดภาพและวิดีโอ Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลคมชัดจัดเต็มค่ะ ด้านข้างนะคะจะมีปุ่มฟังก์ชันครบทุกฟังก์ชันเลยค่ะ ตรงกลางนะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ ด้านบนจะเป็นปุ่มเลื่อนขึ้นนะคะ ด้านล่างจะเป็นปุ่มเลื่อนลงค่ะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มโอเคนะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นปุ่มเมนูค่ะ ด้านบนตรงนี้นะคะ จะมีที่ใส่การ์ด TF ค่ะ รองรับความจุการ์ดได้ถึง สามสิบสองจิกะไบต์นะคะ และยังมีช่องเสียบไมโคร USB ค่ะ และช่องเสียบไมค์ให้ด้วยนะคะ กล้องด้านหน้านะคะ มุมกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ สามารถเลื่อนปรับได้ตามที่ต้องการนะคะ กล้องภายในรถนะคะ มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาค่ะ และกล้องหลังรถนะคะ มุมกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาค่ะ ความคมชัดของวิดีโอสามารถเลือกได้นะคะ จะมีระดับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พิกเซลค่ะ กล้องหลังรถนะคะ พร้อมสายยาว หก เมตรค่ะ มีไฟอินฟราเรดสี่ดวงนะคะ ยิ่งมืดยิ่งสว่างค่ะ กันน้ำกันฝุ่นได้เป็นอย่างดีนะคะ และกันสะเทือนได้ด้วยค่ะ ฟังก์ชันพิเศษ G Sensor นะคะ เมื่อเกิดเหตุรถชนหรืออุบัติเหตุจะบันทึกเองอัตโนมัติค่ะ ไฟล์ไม่หายไปไหนนะคะ สินค้าของเรามีรับประกันทุกชิ้นเลยค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดเวลา เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆจากร้านเราอย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ